ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ร้อนมา มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะนี่ไง มาแล้ว มาแล้วลูก เรียบร้อยไม่ทันเลย
ตัวไหนได้กิน
มาปล่อยหนึ่งสองสาม เรียบร้อยหมดแล้ว
โบเบแล้
เทน้ำลงไป
ว
อด อ่ะ มาเอาตัวนี้มั่ง
ขอบไม่ค่อยได้กินเลย
มาทางนู้นหน่อยมาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อย มาตัวนี้อันนี้นี่ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ตัวนี้หน่อย ยังอยู่ดีหนีบอันนี้ไงก็ให้จับเองไงจับหนีบเองหนีบหนูหนีบสิ อันนี้นะ อุ๊ยตก
เอาเฉด
อ๋ออีตัวนี้จ้อง ไอตัวนี้จ้อง
เรียบร้อย
ปล่อย อุ้ยคางมึงเป็นไง หนูอย่าเอาขามันงับขานะ อ่ะอีกตัวนึง ดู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  อ่ะจับจับจับอีกทีนึง ตัวนี้ตัวนี้อ่ะจับจับจับหนึ่งสองสาม อุ้ย ฮึบมันงับมันงับมันงับ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นไง เป็นไง ดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีหนึ่งสองสาม อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลยอันนี้นี่จับจับ อ่ะปล่อยดูนะหนึ่ง ปล่อย
เดี๋ยวเอาเข้าปากนะลูก
ตัวนี้ก็รอกินปล่อยปล่อย เป็นไง อ่ะจับอีกทีปล่อย อันนี้อ่ะจับหนึ่งสองสามปล่อย ทำไมหนูไม่อื้อเลยอ่ะ เอือ พวกเธอหนูดูดูหนูดูหนูดู
<laughs>
ดู ว้าย พวกเธอนี่
เธอไม่กลัวเลยอ่ะ
ก็ตกใจ
เธอสนใจหมาอีกเอา
จับปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อยหนึ่งสองสามปล่อย อุ้ย เป็นไง